An angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back.
สวัสดีครับ ผมว่าผม KongDoIT วันนี้เราอยู่กันในเกม Escape Fish Stop ทรี ดี เหมือนเดิม แต่ที่เพิ่มเติมเข้ามาคือ วันนี้เราไม่ได้จะมาเล่นเกมนะครับ วันนี้เราจะมามาดูด่านพิเศษที่ชื่อว่าห้องแห่งความลับ นี่ เป็นประเภทด่านพิเศษนั่นเอง ซึ่งบอกไว้ก่อนนะว่าเกมเนี่ย คือรู้สึกว่าจะไม่จบง่ายๆครับ เพราะอะไรครับ เพราะดูนี่สิครับ ต่อจากด่านห้วงลึกที่ผมเล่นครั้งที่แล้วเนี่ย มันยังมีด่านใหม่ๆเข้ามาอีกสามด่านนะครับ ซึ่งเป็นประเภทเนื้อเรื่องและ challenge ซึ่งถ้าเขากล้าอัพผมก็กล้าเล่นนะครับ นี่นะคำเดิมเลย โอเคครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องแห่งความลับกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง โอเค เราเริ่มอันนี้มาเจอประตูสามบาน เปิดดูก่อน โอเค สวิตช์ไฟเหมือนจะถูกเปิดไว้อยู่แล้วนะครับเนี่ย เนี่ย อ๋อ เป็นตัวการ์ตูน โอเค หาหน้านี้มากเลย เหมือนกำลังหวาดกลัวอะไรบางอย่างอยู่ เฮ้ย หมาชิบะ นี่มันใช่ตัวเดียวกันกับที่ผมเจอตามด่านหรือเปล่าที่เป็นตุ๊กตาเนี่ย น่าจะใช่ก็ได้นะ โอ้ มีเป็น fan art ด้วย เอช พี ดี มังกร สองพันยี่สิบ Happy Birthday มังกรเกมเมอร์ อืม นี่ก็อาจจะเป็นไอ้นี่นะครับ คือเขาเรียกอะไรอ่ะ อาจจะเป็นชื่อของคนที่สร้างเกมนี้ขึ้นมาก็ได้นะครับ ก็คือคุณมังกรนี่เอง อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับเกมดีๆอย่างนี้นะครับ ที่ทำให้เราวิ่งหนีอะไรกันเนี่ยน่ากลัวมากเลย หน้ากากไม่ใส่ไฟฉาย ผมเป็นด่านพิเศษเนี่ย เฮ้ย ในห้องอะไรเนี่ย อ๋อ ตุ๊กตาหมาเต็มไปหมดเลย อืม และนี่คือไอ้ตุ๊กตาที่ผมเจอด่านที่แล้วนะครับ ด่านห้วงลึกเนี่ย และนี่ก็ไอ้หน้าหมาที่มันมันอาจมาหลอกเราว่ามันเป็นทางออก ซึ่งจริงแล้วไม่ใช่ ร้ายเหลือเกินนะเนี่ย
รู้อะไรไหม นายหลอกง่ายกว่าที่ฉันคิดอีกนะ แค่เอาป้ายสีเขียวมาติดเอาไว้ นายก็เดินไปหาแล้ว
ห้องอะไรอะสิบสามทับสามสิบห้า น่าจะเป็นห้องที่สิบสามจากทั้งหมดสามสิบห้าห้องหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ หรืออาจจะใบ้หวยก็ได้จริง มาเดี๋ยวลองเอาไปซื้อดูก่อนแล้วกัน เผื่ออาจจะถูก มีถุงข้าวให้เก็บด้วยเนี่ยจากมุมล่าง เอ้ย นี่ไงถุงข้าว เก็บเลยละกัน อะไรเนี่ย อุ้ย เฮ้ย ตุ๊กตาหมายักษ์ เอาว่ะ เปิด โอเค มีประตูเพิ่มอีก เหมือนจะมีถุงข้าวให้ให้เก็บด้วยมั้งเนี่ย อุ้ย โอ้ นี่มันเหล่าประยุทธ์ทั้งหลายเลยนี่หว่า เฮ้ย ถ้าเกิดว่าผมเข้าไปดูอะมันจะทำอะไรผมบอกว่า อ๋อ ไม่ได้ทำอะไร อ๋อ เป็นโมเดลนี่เอง เป็นประยุทธ์ทั้งหกนะครับ อันนี้ก็ซอมบี้ปลาหยุด อันนี้เบบี้ปลาหยุด อันนี้ก็ประยุทธ์ธรรมดา <laughs> อันนี้วิญญาณประยุทธ์ อันนี้ก็ประยุทธ์ทีโพส อันนี้ก็ประยุทธ์ยักษ์ ไหนขอดูหน้าชัดๆหน่อยดิ อืม เก็บรายละเอียดดีนะเกมเนี้ย หน้าหน้าโคตรคล้ายเลย คล้ายลุงข้างบ้านผมอะ นี่อะไรเนี่ย คุณต้องมีถุงข้าวมากกว่านี้ เอาละแสดงว่าถ้าผมตามเก็บถุงข้าวครบห้าถุงเนี่ยอาจจะมีอะไรบางอย่างเพิ่มเติมเข้ามาก็ได้นะ มาเดี๋ยวลองเก็บดูก่อนแล้วกัน โอ้นี่ก็เหมือนห้องเรียนเลยเนี่ย ตอนตอนผมเรียนมหาลัยคือเป็นโต๊ะอย่างนี้เลยเนี่ย โต๊ะที่แบบคนถนัดซ้ายคือไม่ถูกใช้สิ่งนี้อย่างอย่างแน่นอนเลย
Nope.
เฮ้ย มี คิว อาร์ code ด้วย เดี๋ยวขอลองสแกนหน่อยแล้วกันว่ามันคืออะไร อะไรเนี่ยถุงข้าว อันนี้เป็นพู่กัน เฮ้ย ตุ๊กตาหมา อันนี้เหมือนเป็นโลโก้ของประจำตัวของไอ้เจ้าของคนที่สร้างเกมนะครับ เป็น fan art ตุ๊กตาหมา อ๋อ เป็นพู่กันนี่เอง พู่กันเรืองแสงก็คือ ถ้าเราแบบกดใช้งานนะครับ มันก็จะเป็นวาดเป็น fan art อย่างนี้ออกมา แล้วก็เรืองแสงด้วยนะ เปิด เดี๋ยวขอใช้ไฟแช็กก่อนแล้วกัน ถุงข้าว ประตูถูกปิดอย่างแน่นหนา มีคันโยกด้วย เดี๋ยวค่อยกลับมาดึงแล้วกัน เดี๋ยวตามหาถุงข้าวก่อน เพราะรู้สึกเหมือนเราจะสำรวจมันได้ไม่ครบนะ วิ่งได้ใช่ไหม หวังว่าคงจะไม่เจอตัวอะไรประหลาดโผล่มานะ อะไร ไม่เจอ โอ้โห ยังต้องลุยน้ำอีกเหรอพี่ ด่านพิเศษทั้งทีก็แบบขอเดินธรรมดาไม่ได้เหรอฮะ เฮ้ยรองเท้าบูท โอเค ถุงข้าวถุงที่สี่ โอเคเหลือแค่ถุงนึงเราก็จะครบละ เดี๋ยวขอหาตามห้องตามอะไรก่อนแล้วกัน เผื่อจะเจอแบบตกหล่นอะไรบ้าง เอาละครับ ดูเหมือนว่าผมจะสำรวจมาแบบทุกซอกทุกมุมละ ผมยังไม่เจอถุงข้าวถุงที่ห้าเลย ไม่แน่ครับว่ามันอาจจะซ่อนอยู่ในประตูบานนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองดึงคันโยกดูก่อนแล้วกัน เผื่ออาจจะเจอถุงข้าวถุงที่ห้า โอเค หนึ่ง สอง สาม ไหน อุ้ยเหี้ย
ตาลุงคนนี
ขอกอดห้น่อย ไม่เอา ไม่ให้
ไม่รู้ลุงเป็นอย่างไร
เฮ้ย ถุงข้าวไม่มีด้วย
ลุงเข้ามาในฝัน
หายแล้ว แม่งตามก่อน
วันนั้นจำได้ตั้งไหม
ทางทางออก เอาทางออกไม่มีอีก
เรือดำน้ำสามลำ รถถังอีกเป็นกองใหญ่
เหี้ย โดน
มีเรือใบและมีจีทีสองพัน
โดน โดน โดนพัฒนาแกล้งแล้วไอ้เหี้ยบอกว่าคงจะไม่เจอตัวอะไรประหลาดโผล่มานะบอกว่าคงจะไม่เจอตัวอะไรประหลาดโผล่มานะ
เดรี่ควีนนั้นกินเท่าไรไม่หวั่นค่าน้ำมันจะเติมจนมันไม่ได้ เสียไปพันหกร้อยล้านยังไม่ได้ใช้ให้คุ้มเล
เจอร้องโหทั้งบ้านเลยดีกว่า
ย ตู้เก็บเงินค่าโดยสารหายไป แล้วใครเลยจะชดใช้เรื่องข้าวสารสี่ปีที่ยาวนานเคียงข้างลุงตู่นิรันดร์
เกี่ยงข้างตู่นิรันดร์ซะด้วย ทุกคนครับ หลังจากที่ผมตามหาถุงข้าวถุงที่ห้ามาเป็นเวลาพักหนึ่งแล้วนะครับ ผมก็รู้แล้วครับว่ามันอยู่ที่ไหนครับ นี่นะครับ มันอยู่ใต้โต๊ะตรงนี้นี่เองครับ ไอ ไอ โต๊ะตรงนี้นะครับ ที่ในห้องที่มีหมาชิบะเต็มไปหมดเลยนะครับ แม่ ไอเราก็นึกว่าดึงคันโยกเสร็จปุ๊บ มันจะมีถุงข้าวสารโผล่มาให้ ที่ไหนได้คือ มันเป็นกับดักนี่เอง เหมือนผมจะโดนผู้พัฒนาแบบแกล้งเขาแล้วเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวหาถุงข้าวสารไปวางไว้ในแท่นตรงนี้ก่อน โอเค ดูดิว่าจะมีอะไรโผล่ขึ้นมาเปล่า หนึ่ง สอง สาม อะไรเนี่ย เครื่อง teleport มาลองดู เราไปไหน เฮ้ย มีคันโยกด้วย เฮ้ย นี่มัน ไอตอนแรกที่เรามานี่หว่า อ๋อ มีตรงนี้ซ่อนอยู่นี่เอง แล้วมีประตูอีกบานนึงนะครับ เปิด Thank you for playing แล้วก็มีหน้าของ เอ่อ ประยุทธ์ทับหกนะครับ เอาละครับ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ความความจริงเราก็กลัวติดนะ ติดลิขสิทธิ์เหรอ เปล่า ติดคุกนี่แหละ